หนุ่มอเมริกันผู้นี้ครับ เรียกโคบานในช่วงที่ใกล้จะแขวนนวมนะครับ ให้มาชิงแชมป์เพราะคิดว่าน่าจะชนะแล้วได้แชมป์อย่างง่ายๆครับ นี่คือโทนี่คาครับ ไหวไหมครับ ยกที่ 3 ครับ โอ้เดินเดินกระเพกแล้วครับทางของโทบี้ครับ โคบานรู้จุดอ่อนแล้วครับผมจังหวะนี้ ว่าพรือน้องบ้าว่าพรือ เหยียบขวามาครับทางของโทบี้ เหยียบขวาเหยียบขวามันฮุกซ้ายครับโทบี้ครับยังมีหมัดอันตรายครับ โคบานหมุนนูนออกมาครับ จังหวะนี้ครับหมัดขวาตรงจากโทบี้ โคบานขยับเดินเข้าหาครับ ไม่หวั่นไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ หมัดมาเจอหมัดคืนครับโอ้โหหน้าสะบัดเลยครับผางเดียว หมัดขวาครับแล้วนี่โอ้ spinning back kick นะครับ กวางเหลียวหลังนะครับ แต่โคบานยังป้องกันได้ดีจับขาครับอ้าวแล้วก็ทิ้งตัวครับแล้วก็ spin ขึ้นมาครับโอ้ แหม่ back spring ครับ back spring โอ้ เดินเข้าหาครับโคบานครับถีบขวาครับเดินของโทบี้ ว่าพรืนออกมาเจอหมัดขวาตรงครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายขวาอัดลำตัวเข้าไปแข้งเตะลำตัวครับโอ้โหถึงกับชะงักกับไฟช็อตครับไฟช็อต เจอเตะจอขาโค่นยางพานพังลงไปนั่งเขรงอยู่บนพื้นเลยครับโอ้ท่านของโทบี้ครับไหวไหมครับน้องบ้าไหวไหมนับแล้วโยนผ้าขาวพี่เลี้ยงโยนผ้าขาวเรียบร้อยครับ โอ้ ยอมยกธงนะฮะยอมโยนผ้าขาวเลยครับ